สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องการรีวิววันนี้ เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซับคอมแพคที่ครองใจคนเมืองมาอย่างยาวนาน และในโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้เรียกได้ว่า มีการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ให้ทันสมัย และพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ารถคันนั้นก็คือ Nissan March สองพันยี่สิบหก นั่นเองครับ Nissan March เป็นรถที่หลายคนคุ้นเคยกันดีด้วยขนาดตัวที่กระทัดรัดคล่องตัวในเมืองและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Nissan ได้ยกระดับทุกด้านทั้งดีไซน์ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยี เพื่อให้ March ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ได้อย่างเต็มตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ Nissan March สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าใหม่ทรง V Motion แบบโครเมียมขนาดใหญ่รับกับไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่บางและคมกว่าเดิมพร้อมไฟ daytime เลดที่ออกแบบให้ดูทันสมัยกันชนหน้า มีช่องดักลมดีไซน์ใหม่เสริมความสปอร์ตและช่วยในเรื่องแอโรไดนามิก เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดว่าตัวถังของ March ใหม่มีสัดส่วนที่สมดุลขึ้นเส้นตัวถังคมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าลากไปถึงด้านหลังกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่พร้อมไฟเลี้ยวเลดล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เพิ่มความพรีเมียม และที่พิเศษคือการเล่นสีทูโทนบนหลังคาที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและมีสไตล์มากขึ้น ส่วนด้านท้ายก็มีการปรับโฉมเช่นกันไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบเส้นยาวช่วยให้รถดูทันสมัยขึ้นฝากระโปรงท้ายมีเส้นโครเมียมคาดกลางและกันชนหลังออกแบบให้ดูกว้างขึ้นเสริมความมั่นคงและสปอร์ต มาที่ภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ March สองพันยี่สิบหก ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและหรูหรากว่าที่เคยเห็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape หุ้มหนังให้ความรู้สึกสปอร์ตและกระชับมือมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจน ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อไร้สายวัสดุภายในใช้การตกแต่งแบบ soft touch ในหลายจุดเสริมด้วยลายอลูมิเนียมและ piano black เพื่อความหรูหรา เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระมากขึ้นเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงพร้อมลายเดินตะเข็บสวยงามเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนและยังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในห้องท้าย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย March สองพันยี่สิบหก จะเต็มตามสไตล์ยุคใหม่ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีความเสี่ยงชนด้านหน้า เอ ดี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงกลับ แอล เค และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่าย สมรรถนะก็ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน Nissan March สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับการตอบสนองให้ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดี เยี่ยมสำหรับการใช้งานในเมือง ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ปรับเซตใหม่ ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น โดยยังคงรักษาความคล่องตัวเวลาขับในถนนแคบหรือการเลี้ยว ในพื้นที่จำกัดพวงมาลัยไฟฟ้า มีการปรับจูนให้ตอบสนองแม่นยำขึ้น ในด้านการขับขี่จริง March ใหม่ให้ความรู้สึกเงียบและนิ่งขึ้นเมื่อวิ่งที่ความเร็วสูง การเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกทำได้ดีขึ้นด้วยการเสริมวัสดุซับเสียงในหลายจุดแม้ จะเป็นรถขนาดเล็ก แต่ความรู้สึกในห้องโดยสารกลับให้บรรยากาศใกล้เคียงกับรถคอมแพคขนาดใหญ่กว่า ราคาจำหน่ายของ Nissan March สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยออปชั่นและเทคโนโลยีครบครัน จะอยู่ที่ราว หกแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถซับคอมแพคที่ครบทั้งความประหยัดความทันสมัยและความปลอดภัย สรุปแล้ว Nissan March สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของรถรุ่นนี้ จากเดิมที่เป็นรถเล็กน่ารักเน้นใช้งานในเมืองตอนนี้ ได้กลายเป็นรถที่ทั้งดูดีขับสนุก และมีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากขึ้นเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถหนึ่งคันที่ใช้งานได้ทุกวันประหยัด และยังดูทันสมัยบนท้องถนน และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มของ Nissan March สองพันยี่สิบหก จากพวกเราช่องการรีวิว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากเรานะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ